ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามความจริงที่สายไป โต้เหนียงเงียบไปครู่หนึ่งเมื่อถูกหยงชางปัวถาม พูดออกมาสิว่าข้าโกหกหลอกลวงเจ้าอย่างไรกันแน่เส้นเลือดผุดขึ้นมาบนหน้าผากหยงชางปัวสายตาเต็มไปด้วยความเย็นชา โต้เหนียงมองหยงชางปัวที่กำลังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟด้วยความเหลือเชื่อความโกรธแค้นในตาแทบจะทะลักออกมาทำไมถึงมีคนไร้ยางอายอย่างเจ้าเช่นนี้ ตอนนั้นเจ้าบอกว่าถูกใจข้าข้าถึงข้าถึงได้มอบตัวข้าให้กับเจ้า ลมพัดโชยมาใบไม้ที่ร่วงหล่นตามลานปลิวผ่านเท้าของผู้คนมากมาย ฝูงชนต่างก้มหน้าลงไม่กล้าแสดงความผิดปกติใดๆออกมา เซี่ยชิงเหยาส่ายหน้าไม่หยุดไม่จริงไม่จริง พ่อข้าไม่ใช่คนแบบนี้ เซี่ยอินโหลยื่นมือออกไปวางลงที่หัวไหล่ของเซี่ยชิงเหยาเพื่อเป็นการปลอบนาง นายท่านในเมื่อรู้แล้วว่าโต้เหนียงเป็นฆาตกรไม่ต้องฟังนางพูดจาเหลวไหลทำลายชื่อเสียงของท่านหรอก ส่งนางให้ทางการลงโทษสถานหนักเถอะขอรับพ่อบ้านเข้าไปใกล้หยงชางปัวแล้วกระซิบพูดเกลี้ยกล่อมหยงชางปัวยกมือขัดพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดไม่วันนี้ข้าจะต้องถามให้รู้เรื่องโต้เหนียง เจ้าบอกว่าข้าพูดกับเจ้าว่าข้าชอบเจ้าแล้วทำไมข้าถึงจำไม่ได้เลย ความจำของเขาแย่จนถึงขั้นนี้เชียวหรือแม้จะพยายามคิดแล้วคิดอีกก็คิดไม่ออกว่าไปใกล้ชิดกับโต้เหนียงตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่แต่งงานมาจนถึงตอนนี้นอกจากฮูหยินแล้วก็มีสาวใช้อุ่นเตียงอีกสองคนซึ่งฮูหยินเป็นคนจัดการทั้งนั้น โต้เหนียงแค่นเสียงหัวเราะออกมาท่านเป็นถึงนายท่านปัวที่สูงศักดิ์ จะมาจำสาวรับใช้ผู้ต้อยต่ำที่ร่วมหลับนอนด้วยเมื่อสิบกว่าปีก่อนได้อย่างไรกันเล่า พอสักทีหยงชังปัวตะเบงเสียงลั่นอย่างสุดจะทนโต้เหนียงเจ้ากล้าสาบานต่อหน้าฟ้าดินหรือไม่ว่าข้าเป็นคนพูดคำพูดพวกนี้ออกมาจากปากของข้าเอง โต้เหนียงยกมือขึ้นข้างหนึ่งข้าขอสาบานต่อหน้าฟ้าดิน พูดได้ครึ่งหนึ่งจู่ๆก็ชะงักไปสีหน้าย่ำแย่ขึ้นมาทันที ทำไมถึงไม่พูดต่อล่ะหยงชางปัวกัดฟันถาม คงเป็นเวรกรรมของเขาจริงๆทำไมถึงต้องมาเจอกับหญิงสาวสติฟั่นเฟือนเช่นนี้ ภายใต้สถานการณ์ที่หยงชางปัวกำลังคะยั้นคะยอเอาคำตอบโต้เหนียงถอนหายใจออกมาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความแค้นท่านไม่ได้เป็นคนพูดกับข้าเอง แต่ท่านสั่งคนมาบอกข้าหยงชางปัวรู้สึกว่าสตรีที่อยู่ตรงหน้าสติฟั่นเฟือนยิ่งกว่าเดิมอีกผู้ใดกัน นี่เจ้ากุเรื่องขึ้นมาโดยไม่มีหลักฐานแล้วมาใส่ความข้าหรือ ข้าไม่ได้กุเรื่องนะโต้เหนียงเอะโวยวายเสียงดังราวกับกำลังตื่นตระหนกนางกวาดสายตาออกไปอย่างรวดเร็วแล้วหยุดลงกระทันหันจากนั้นก็ชี้ออกไปพลางพูดขึ้นในปีนั้นท่านให้เขาไปบอกข้า และเรื่องหลังจากนั้นเขาก็เป็นคนจัดการทั้งหมด ฝูงชนหันไปมองตามที่โต้เหนียงชี้ออกไปต่างก็อดตกใจไม่ได้มีคนจำนวนไม่น้อยพูดโพล่งออกมาพ่อบ้านงั้นหรือ คนที่โต้เหนียงชี้ก็คือหัวหน้าพ่อบ้านของจวนปัว พ่อบ้านเป็นคนสนิทของหยงชังปัวคอยติดตามเป็นธุระอยู่เคียงข้างหยงชังปัวมาสิบกว่าปีแล้ว เจ้าเจ้าพูดบ้าอะไรพ่อบ้านสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดสายตาก็ดูลุกลี้ลุกลนหยงชังปัวหยุดมองที่เขาขมวดคิ้วแน่นนี่มันเรื่องอะไรกัน นายท่านปัวท่านอย่าไปฟังนางบ้าคนนี้พูดจาเหลวไหลเลยขอรับหยงชังปัวถีบเข้ากลางอกพ่อบ้านทำให้พ่อบ้านล้มลงบนพื้นจากนั้นตะโกนดังลั่นนี่พวกเจ้าทุกคนเห็นข้าเป็นคนโง่ได้พ่อบ้านหลิวนับจำนวนคนในครอบครัวของพ่อบ้านหลิวว่ามีเท่าไหร่ จากนั้นก็ขายออกไปให้หมดและอย่าได้ให้เงินพวกเขาแม้แต่แดงเดียว แม้พ่อบ้านหลี่จะติดตามเขามานานหลายปีทว่าการที่โดนหญิงสาวสติฟั่นเฟือนคนหนึ่งมากล่าวหาว่าร้ายแถมยังทำให้ภรรยาต้องพัวพันจนถึงแก่ชีวิตอีก ตอนนี้ความอดทนของหยงชังปัวไม่หลงเหลืออยู่แล้ว เขาเพียงแค่ต้องการรู้ความจริงยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี พ่อบ้านหลิวที่หยงชังปัวเรียกคือพ่อบ้านรองในจวนหลายปีที่ผ่านมาเขายอมอยู่ภายใต้อำนาจของพ่อบ้านหลี่มาโดยตลอดเวลานี้พอได้ยินคำสั่งจึงรีบขานรับเสียงดังขอรับ พ่อบ้านหลิวเดินมาตรงหน้าพ่อบ้านหลี่ปลายตาก้มลงมองพ่อบ้านที่นั่งอยู่บนพื้นพร้อมกับยิ้มมุมปากขึ้นเชิญขอรับพ่อบ้านหลี่ เขามีลางสังหรณ์ว่าหลังจากเรื่องนี้จบลงพ่อบ้านหลี่ที่มีอำนาจข่มเขามานานหลายปีจะต้องจบเหแน่ๆในที่สุดเขาก็จะได้หลุดพ้นสักที พ่อบ้านหลิวที่กำลังได้ใจทำให้พ่อบ้านหลี่ใจอ่ายยวบลงทันทีเขายื่นมือออกไปคว้าชายเสื้อของหยงชังปัวนายท่านปัวข้าน้อยหลงผิดไปเองเห็นแก่ที่ข้าน้อยรับใช้ท่านมานานหลายปีไว้ชีวิตข้าน้อยด้วยเถอะ พ่อบ้านหลี่พูดไปพลางเอามือตบปากตัวเองไปมาไม่นานแก้มทั้งสองข้างก็เกิดสีแดงก่ำขึ้นเห็นได้ชัดเลยว่าเขาตบแรงมากหยงชังปัวหลงเหลือความสงบอยู่เพียงน้อยนิด ทว่าทั่วทั้งร่างเขากลับแข็งทื่อใครเห็นต่างก็รู้สึกอกสั่นขวัญแขวน ข้าไม่อยากฟังคำพูดไร้สาระพวกนี้ข้าอยากรู้ว่าปีนั้นมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ พ่อบ้านหลี่เข้าใจนิสัยของหยงชังปัวดีเห็นเขาเป็นเช่นนี้ก็รู้เลยว่าสถานการณ์มันเลวร้ายจนไม่อาจให้อภัยได้แล้ว จึงพูดเสียงสั่นออกไปในปีนั้นในปีนั้นฮูหยินกำลังตั้งครรภ์และต้องการเลือกสาวใช้อุ่นเตียงให้นายท่านปัวที่จวนมีสาวรับใช้จำนวนหนึ่งอาวานคือหนึ่งในนั้นซึ่งก็คือโต้เหนียงนั่นเองอาวานหน้าตาสวยข้าน้อยถูกใจนางตั้งแต่แรกเห็นแต่ข้ารู้อาวานเป็นคนมักใหญ่ฝ่ายสูงไม่มีทางยอมเป็นภรรยาของข้าน้อยแน่นอน ข้าจึงไม่เคยได้รับความสนใจจากนาง ตอนนั้นอาวานมาขอความช่วยเหลือจากข้าข้าน้อยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสดีเลยโกหกนางไปว่านายท่านปัวถูกใจนางแล้วสั่งให้นางไปรอที่เพิงดอกไม้ในสวนยามฟ้ามืดอาวานก็เชื่อสนิทใจนางไปที่นั่นตามเวลานัดในเพิงดอกไม้มีผลไม้กับน้ำชาวังอยู่บนโต๊ะตัวข้าน้อยหลบอยู่ในที่มืดคอยมองอาวานอยู่นานเนื่องจากความเบื่อหน่ายและความตื่นเต้นหลังจากที่ดื่มชาที่ผสมยาสลบนางก็หลับไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นข้าน้อยก็เลย ไม่ต้องบอกว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็รู้ได้ทันที หลังจากเสร็จกิจข้าน้อยก็ได้ทิ้งกำไลทองคำไว้ให้อาวานหนึ่งอันเดิมคิดว่าพอตื่นมานางคงไม่กล้าแพร่งพรายออกไป อีกอย่างได้กำไลทองคำไปตั้งหนึ่งชิ้นก็ไม่นับว่าเสียหายอะไรแล้ว แต่ไม่นึกเลยว่านางจะสั่งให้ข้าไปไต่ถามเรื่องในคืนนั้นอีก ข้าน้อยกลัวว่านางจะก่อความวุ่นวาย จึงโกหกนางออกไปว่านายท่านปัวเป็นคนทิ้งกำไลไว้แถมนายท่านปัวยังรับปากด้วยว่ากลับไปจะไปคุยกับฮูหยินให้รับนางเข้ามา พ่อบ้านมองไปที่อาวานด้วยสายตาอาฆาตต่อมาฮูหยินประกาศผลการคัดเลือกสาวใช้อุ่นเตียงเป็นชุนเหมยอาวานจึงกลับมาถามข้าน้อยอีก ข้าน้อยจึงพูดเฉยๆไปว่าถึงนายท่านปัวจะถูกใจนางแต่ฮูหยินไม่เห็นด้วยให้นางอดทนรอไปอีกตั้งสองปีแต่ไม่นึกเลยว่าอาวานจะอดใจรอไม่ไหวเข้าไปถกเถียงกับฮูหยินโดยตรง สาวรับใช้ที่เขาได้มาตอนนั้นไม่ได้มีเพียงแค่อาวานผู้เดียวยังมีอีกตั้งหลายคนแต่ไม่มีผู้ใดเหมือนอาวานที่โกหกไปแล้วก็ยังสลัดไม่หลุดทำได้เพียงแต่ต้องโกหกต่อไปเรื่อยๆโชคดีฮูหยินได้ยินเรื่องที่อาวานพูดแล้วโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมา จึงสั่งให้คนไล่อาวานออกไป ส่วนนายท่านปัวก็ไม่ได้สนใจเอาความอาวานชีวิตในแต่ละวันของเขาจึงกลับมาสงบลง ทุกอย่างเป็นความผิดของข้าน้อยเอง คิดแล้วคิดอีกก็คิดไม่ถึงเลยว่าผ่านมาสิบกว่าปีอาวานจะเข้ามาทำร้ายฮูหยินในฐานะโต้เหนียง นายท่านปัวไว้ชีวิตอันไร้ค่าของข้าน้อยคนนี้ด้วยเถิดปีนั้นข้าน้อยหลงผิดไปแล้วจริงๆพ่อบ้านหลี่รู้ตัวว่าไม่อาจให้อภัยได้จึงเอาหัวโขกพื้นหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น โต้เหนียงพุ่งพรวดเข้ามาตรงหน้าพ่อบ้านสองมือคว้าปกเสื้อเขาไว้แน่นนี่เจ้าพูดจริงหรือ เห็นได้ชัดว่านางรับความจริงที่กระจ่างแจ้งขึ้นมาอย่างกระทันหันไม่ได้ดวงตาแดงก่ำฉายแววบ้าคลั่งออกมามือก็ออกแรงมากยิ่งขึ้นพูดออกมาสิ เจ้าโกหกข้าใช่หรือไม่ ถ้าหากว่านี่คือเรื่องจริงการแก้แค้นคงนางก็ไร้ซึ่งความหมายคนที่ทำร้ายนางจริงๆยังคงลอยนวลอยู่ตรงหน้านาง นางจะฆ่าไอ้สารเลวผู้นี้ แค่แค่แค่หยุดนะนางบ้าพ่อบ้านหลี่ออกแรงผลักโต้เหนียงออกไป พอได้แล้วหยงชังปัวมองไปที่เจินซื่อเฉิงด้วยสีหน้าอิดโรยใต้เท้าเจินเชิญนำตัวสองคนนี้ออกไปเถอะข้าไม่อยากเห็นหน้าพวกเขาอีกแม้แต่วินาทีเดียวหยงชังปัวน้ำตาไหลอาบแก้มออกมาเป็นสายอย่างเงียบๆมันไหลลงผ่านริมฝีปากรู้สึกเจ็บปวดใจมาก เขาทำผิดอะไรถึงได้ถูกหญิงแปลกประหลาดมุ่งหวังจะแก้แค้นและภรรยาของเขาผิดอะไรถึงได้ตายไปโดยไม่ได้ทำอะไรผิด หากว่าเขาดูคนเก่งคงไม่มีคนเช่นพ่อบ้านหลี่มาอยู่ข้างกายจนได้เกิดเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ขึ้นหากว่าเขาปฏิเสธข้อเสนอให้ฮูหยินเป็นผู้เลือกสาวใช้อุ่นเตียงตั้งแต่แรกเรื่องพวกนี้ แต่ถึงอย่างไรบนโลกนี้ก็ไม่มีหากว่ามากขนาดนั้นหรอกหยงชังปัวยกมือขึ้นมากุมหน้าอกไว้จู่ๆก็รู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมา จากนั้นก็ล้มลงไปทันที ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ปีกผีเสื้อหยงชังปัวล้มลงอย่างกระทันหันแม้จะมีเซี่ยอินโหลที่มือไวต้าไวเข้ามาประคองไว้ทันเสียงตกใจจากผู้คนก็ยังดังขึ้นมาอยู่ดี ท่านพ่อท่านเป็นอะไรเซี่ยชิงเหยาตกใจจนหน้าถอดสีพลางพุ่งพรวดเข้ามา หัวของหยงชังปัวพิงอยู่ที่ไหล่ของเซี่ยอินโหลทว่ามันกลับห้อยลงมาอย่างไร้เรี่ยวแรง เจินซื่อเฉิงเห็นแล้วหัวใจกระตุกวาบขึ้นมาเดินรุดไปข้างหน้าพร้อมกับเอ่ยเรียกนายท่านปัว นายท่านปัว ดวงตาทั้งสองข้างของหยงชังปัวปิดสนิทเลือดค่อยๆไหลออกมาจากปากของเขา เจินซื่อเฉิงรีบยื่นมือออกไปตรวจดูว่าหยงชางปัวยังมีลมหายใจอยู่หรือไม่ ไร้ซึ่งลมหายใจ เจินซื่อเฉิงดึงมือกลับเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นรีบไปตามหมอมาเร็วเข้า เซี่ยชิงเหยาเบิกตาโพลงขึ้นทันทีแล้วจับมือที่ห้อยลงมาของหยงชางปัวไว้ท่านพ่อท่านเป็นอะไรไป เจินซื่อเฉิงตะโกนเสียงดังอย่าเขย่าเขา เซี่ยชิงเหยาตกใจผละมือออกพลางมองไปที่มืออันว่างเปล่าอย่างเลื่อนลอย เจียงซื่อที่ยืนอยู่ไม่ไกลเห็นหยงชางปัวเลือดไหลออกมาจากปากก็รู้สึกคล้ายจะหน้ามืด เดิมในจวนหยงชางปัวเลี้ยงพวกหมอไว้อยู่แล้วไม่นานก็มีหมอถือกล่องยาเข้ามาด้วยท่าทางรีบร้อนพอเห็นสภาพของหยงชางปัวเกตะไกมากจึงรีบปรีเข้าไปด้านหน้าเพื่อตรวจสอบทันทีสุดท้ายก็ได้แต่นิ่งไป ท่านพ่อของข้าเป็นอย่างไรเซี่ยอินโหลพยายามรักษาท่าทีให้สงบอย่างสุดกำลังทว่าในน้ำเสียงยังคงมีความกระวนกระวายใจหลุดออกมาอยู่ หมอรู้ดีว่าแม้มันจะพูดยากแต่ก็ต้องพูดเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ นายท่านปัวเสียแล้ว ตอนนี้หยงชางปัวยังคงพิงเซี่ยอินโหลอยู่พอเซี่ยอินโหลได้ยินก็กำหมัดแน่นสีหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ เซี่ยชิงเหยาก็รีดร้องแล้วล้มพับลง เจียงซื่อยื่นมือเข้าไปประคองเซี่ยชิงเหยาอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันก็รู้สึกงุนงง คาดไม่ถึงเลยว่าหยงชางปัวจะตายแล้ว แม้ชาติที่แล้วหยงชางปัวจะป่วยเป็นโรคนอนละเมอแต่ว่าร่างกายของเขาแข็งแรงมาโดยตลอดนึกไม่ถึงเลยว่าตอนนี้จะตายแล้ว เจียงซื่อไม่กล้าคิดอย่างละเอียด นางตัวสั่นเทิ้มอย่างควบคุมไม่ได้ เจินซื่อเฉิงอดมองไปที่เจียงซื่อไม่ได้รู้สึกสงสัยเล็กน้อย ถึงแม้การตายของหยงชางปัวจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันทว่าสำหรับเขาผู้ที่เห็นเรื่องความเป็นความตายมาจนชินแล้วจึงยังสามารถความคุมสติให้นิ่งได้แต่แม่นางเจียงที่ก่อนหน้านี้มีท่าทีนิ่งเฉยแถมยังแสดงวีรกรรมออกมาอย่างโดดเด่นแล้วตอนนี้ทำไมถึงดูเสียอาการล่ะ ดูจากอาการแล้วแม่นางเจียงดูเหมือนจะได้รับผลกระทบกระเทือนไปไม่น้อยกว่าพี่น้องตระกูลเซี่ยเลยช่างน่าแปลกใจนัก ใต้เท้าเจิน ท่านพ่อข้าตายเพราะยาพิษใช่หรือไม่เซี่ยอินโหลถามขึ้นแล้วมองโต้เหนียงด้วยสายตาที่เยือกเย็นและแหลมคมดั่งมีด เรื่องนี้ต้องตรวจสอบก่อนถึงจะได้ข้อสรุปเจินซื่อเฉิงสั่งให้ลูกน้องย้ายร่างของหยงชางปัวโดยยกเข้าไปในห้องเพื่อตรวจสอบ บ่าวรับใช้ในเรือนยืนรอกันตัวสั่นงันงกแทบไม่กล้าหายใจแรง ในที่สุดเซี่ยชิงเหยาก็ได้สติกลับมา นางเอ่ยขึ้นพลางร้องให้โหท่านพ่อ นางร้องให้อย่างทุกข์ทรมานก้มหน้าลงร้องให้ตัวงอร้องหนักราวกับจะขาดใจตาย เสียงร้องไห้ที่โหยหวนนั้นเหมือนกับแส้ที่จุ่มลงในน้ำเกลือแล้วถูกเฆี่ยนตีลงที่หัวใจของเจียงซื่อทำให้เลือดสดๆไหลออกมา นางกอดเซี่ยชิงเหยาไว้แน่นพูดพึมพำออกมาไม่หยุดชิงเหยาข้าขอโทษข้าขอโทษ ถึงแม้จะรู้ตัวผู้ที่ทำร้ายคู่สามีภรรยาหยงชางปัวจนถึงแก่ชีวิตคือโต้เหนียงแต่ไม่ว่าจะหลอกตัวเองอย่างไร นางก็ไม่อาจพูดออกมาได้ว่าไม่ต้องรับผิดชอบ อันที่จริงเป็นเพราะนางพูดมากชะตากรรมของคู่สามีภรรยาหยงชางปัวถึงได้เปลี่ยน ทุกชีวิตล้วนมีค่าแล้วจะให้นางไม่ละอายใจเพียงเพราะความหวังดีของงั้นหรือ นางไม่รู้ว่าเมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนี้คนอื่นจะเป็นเช่นไรแต่อย่างน้อยนางไม่สามารถรู้สึกเช่นนั้นได้ นั่นคือชีวิตตั้งสองชีวิตที่เป็นสหายที่ดีของท่านพ่อและท่านแม่และเป็นเสาหลักของจวนไม่รู้ว่าเกี่ยวโยงไปอีกกี่ชีวิตแค่คำพูดเพียงไม่กี่คำของนางทุกอย่างก็สูญสิ้นไปหมด ในที่สุดตอนนี้เจียงซื่อก็เข้าใจโทษของการรู้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วว่าถ้าหากไม่ระวังเรื่องคำพูดและการกระทำมันอาจนำมาซึ่งความโชคร้าย ฮือฮือเซี่ยชิงเหยาจับมือเจียงซื่อไว้แน่นพลางร้องให้โฮเล็บข่วนลบบนมือที่ขาวเนียนของนางจนเป็นแผล เซี่ยชิงเหยาที่ตกอยู่ในความเจ็บปวดและเศร้าโศกไม่รู้สึกตัวหรอกเจียงซื่อจึงทำได้เพียงแต่อดทนอยู่เงียบๆผ่านไปไม่นานผู้ตรวจชันสูตรศพก็ได้ผลสรุปนายท่านปัวไม่ได้โดนยาพิษแต่อย่างใด แต่ตายเพราะโรคหัวใจที่กำเริบขึ้นอย่างฉับพลัน เหลวไหลเซี่ยอินโหลพูดขัดผู้ตรวจชันสูตรศพเสียงดังแต่ไหนแต่ไรมาพ่อของข้าสุขภาพแข็งแรงไม่เคยได้ยินหมอบอกเลยว่าเป็นโรคหัวใจ พูดจบเขาก็ลากคอหมอเข้ามาแล้วตะโกนลั่นหมอจางร่างกายของพ่อข้าเป็นอย่างไรท่านน่าจะรู้ดีที่สุด ท่านว่าไหม หมอจางปาดเหงื่อซ้ำและซ้ำเล่าถ้าไม่พูดออกมาให้ชัดเจนตอนนี้วันข้างหน้าหมออย่างเขาคงไม่มีทางได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขแน่จึงรีบอธิบายออกไปซื่อจือโรคหัวใจวายเฉียบพลันไม่ได้มีอาการเหมือนโรคอื่นปกติจะตรวจหาไม่เจออาการหรือโรคใดทว่าพอได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงก็อาจจะ จู่ๆ เซี่ยอินโหลก็ชักกระบี่ที่พกติดตัวออกมาสายตาเต็มไปด้วยความเย็นชาใต้เท้าเจินข้าจะฆ่าสตรีนางนี้เพื่อแก้แค้นแทนพ่อกับแม่ของข้า ท่านจะห้ามข้าหรือ เจินซื่อเฉิงส่ายหน้าซื่อจืออย่าใจร้อนไป ตอนนี้ความจริงได้ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนแล้ว พวกเขาจะต้องได้รับโทษอย่างสาสมแน่ เซี่ยอินโหลส่งเสียงไม่พอใจออกมาแล้วผลักเจ้าหน้าที่ตรวจการชั้นผู้น้อยที่มาขวางเขาออกหลีกไปเสีย พี่เซี่ยหากท่านฆ่านางด้วยมือของท่านเองมันก็จะแปดเปื้อนมือท่านเปล่าๆเจียงซื่อไม่อยากให้เซี่ยอินโหลถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ร้ายฆ่าคน นางจึงเอ่ยห้ามโดยไม่สนใจความทุกข์ใจอย่างขีดสุดที่มีอยู่ในใจ ความโกรธแค้นเมื่อภรรยาถูกแย่งชิงความเครียดแค้นที่บิดาถูกฆ่าตายในกรณีเหล่านี้หากฆ่าคนเพื่อแก้แค้นจะมีกฎหมายรองรับแต่สำหรับเซี่ยอินโหลที่กำลังจะได้สืบทอดตำแหน่งอาจจะทำให้เกิดการถกเถียงกันขึ้นมาได้ ไม่ว่าใครก็ต่างมีมิตรสหายจำนวนมากจำนวนศัตรูก็เช่นกันมีผู้คนที่เอาแต่จ้องมองเมื่อเราตกอยู่ในเรื่องเลวร้ายเป็นจำนวนมาก หากเพราะการฆ่าคนทำให้การสืบทอดตำแหน่งของเซี่ยอินโหลเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาเจียงซื่อจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองแน่นอน ดวงตาคู่ใสดั่งหยกของเซี่ยอินโหลมองมาแววตานิ่งสุขุมใครเห็นก็ดูไม่ออกว่าเขารู้สึกอะไรอยู่ เจียงซื่ออบเซี่ยชิงเหยาไว้พลางพูดปลอบพี่เซี่ยพวกเขาทำร้ายจวนปัวจนย่อยยับเช่นนี้ปลิดชีพด้วยกระบี่เล่มเดียวมันไม่ง่ายไปหน่อยหรือ เซี่ยอินโหลกลอกตาไปมาแล้วเก็บกระบี่เข้าฝัก เจินซื่อเฉิงเดินมาตบบ่าเซี่ยอินโหลเอ่ยกระซิบขึ้นเสียงเบาซื่อจือยอมรับความจริงแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปหลังจากนี้ถ้าหากจวนต้องการความช่วยเหลือก็ส่งคนมาเรียกที่ศาลาว่าการได้เสมอ เซี่ยอินโหลหลับตาลงเพื่อเป็นการขอบคุณ มัดมือโต้เหนียงกับพ่อบ้านใหญ่แล้วนำตัวออกไปเจินซื่อเฉิงออกคำสั่งเสร็จก็หันมาคำนับให้เจียงซื่อแม่นางเจียงครั้งนี้เจ้าช่วยข้าได้มากเลยทีเดียว หลังจากเสร็จงานนี้ข้าจะไปขอบคุณเจ้าที่จวน อืมถ้าเป็นเช่นนี้พาลูกชายไปด้วยเพื่อให้เป็นไปตามขั้นตอน เจียงซื่อกระวนกระวายขึ้นมารีบตอบกลับอย่างสุภาพข้าน้อยไม่กล้ารับคำขอบคุณจากท่านหรอกเจ้ากะข้าน้อยไม่ได้ทำอะไรเลย เจินซื่อเฉิงเดินนำคนกลุ่มหนึ่งออกไปอย่างรวดเร็วเซี่ยอินโหลเดินมาตรงหน้าเจียงซื่อเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแหบพร่าวันนี้ขอบใจเจ้ามาก เดี๋ยวข้าไปส่งเจ้ากลับเอง เวลานี้เจียงซื่อจะกล้าให้เซี่ยอินโหลไปส่งได้อย่างไร นางปฏิเสธทันควัน เซี่ยชิงเหยาดึงเจียงซื่อไว้ไม่ปล่อยเซี่ยอินโหลชำเลืองมองน้องสาวชิงเหยาพวกเรายังต้องจัดการเรื่องงานศพของท่านพ่อกับท่านแม่ให้แม่นางเจียงกลับไปก่อนเถิด อาซื่อเซี่ยชิงเหยามองเจียงซื่อทั้งน้ำตาดูน่าสงสารจับใจ เจียงซื่อจับมือเซี่ยชิงเหยาไว้ข้าจะกลับไปบอกที่จวนก่อนว่าจะมาอยู่กับเจ้า เซี่ยชิงเหยาถึงได้ยอมปล่อยมือ เจียงซื่อเดินออกมาจากประตูเรือนใหญ่ของจวนหยงชังปัวแสงแดดสว่างจ้าจนแสบตา นางขาอ่อนยวบเกือบจะล้มลง คุณหนูเป็นอะไรหรือเปล่าเจ้ากะอาหมานรีบเข้ามาประคอง เจียงซื่อสายหน้าเดินตรงไปข้างหน้าต่อเมื่อใกล้จะถึงจวนตงผิงปัวจู่ๆก็หยุดกระทันหัน มีสุนัขตัวใหญ่ตัวหนึ่งกำลังวิ่งสายหางตรงมาหานางด้วยความดีใจ